วยเขาจะทำมัทฉะนะคะ อะไรเขาเรียกอะไรนะ
เนี่ยมัทฉะลาเต้ค่ะ
อ๋อ นี่นี่ อันนี้คือส่วนผสมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วนี่เขาเรียกว่าอะไรผงอะไร
ผงมัทฉะค่ะ
อ๋อ อันนี้เอามาจากไหน
มาจาก ญี่ปุ่นค่ะ
ปวนแล้ว เขากินเพื่ออะไร
อืม
ดีกว่า coffee ตรงตรงไหน
มันทำให้ไม่เหนื่อยค่ะ
เหรอ
แล้วก็มัน
อ๋อ
มีต้านอนุมูลอิสระ
ปวดนะ
<laughs> ใช่
โอ้ย นางทำ coffee ก็อร่อยมาก
นี่นะคะ
ทำอะไรนะเขาเรียกที่เธอทำให้พี่เมื่อเช้า
มัทฉะเอาลาเต้
ลาเต้นางทำเก่งมาก เดี๋ยวพาไปดูวิธีทำของนาง นี่ โอเค ทำคล้ายๆกับทำลาเต้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำร้อน
น้ำร้อนค่ะ
อ๋อ อันนี้เครื่องนางซื้อมาเองนะคะ กี่ร้อยเนี่ยเครื่องนี้ เครื่องทำ coffee นี่
อืม ห้าร้อยเหรียญประมาณนั้นนะ
อ๋อทำลาเต้ทำ coffee แล้วทำอะไรอีก เขาเรียกพี่ก็พูดไม่เป็น
ทำมัทฉะทำได้หมดเลยค่ะก็เอ่อช็อกโกแลตร้อนแล้วก็มี
อ๋อ เหมือนเหมือนกับที่ที่เราไปร้านแล้วเขาทำให้เราใช่ไหม
ใช่ใช่
ดูนี่นี่มามาอือหือ อุ้ยสีสันสวยงามมาก
เขียว
นางทำให้ชิมอยู่แก้วนึง
เขียวเหนียวซับ
โอ้ยอร่อยมากเลยนะคะ เนี่ย คือนางทำให้ชิมแก้วหนึ่งคือแบบอร่อย แล้วนางบอกว่า ดีด้วย กินแล้วสงสัยพี่คงจะไม่แก่แล้วมั้ง <laughs>
<laughs>
แล้วนี่คือทำเป็นมัทฉะเย็นใช่ไหม
ผิวดี ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้ดูอันร้อนด้วยโอเค อ๋อนี่คือใส่วานิลาใส่
ใส่นม
ใส่ครีมเอานม นมเฉยๆใช่ไหม นมหรือว่าผสมครีมครับ
นมเฉยๆค่ะ
อ๋อ แต่ที่ใช้นมอัลมอนด์ใช่ไหม
บางครั้งใช้แอลมอนด์บางครั้งใช้
อ๋อ
oat milk แต่ทำให้พี่อะใช้นมวัว
โอเค อ๋อ อันนี้เป็น
ใช่
ก็คือใช้นมอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ
เอออันนี้แคลอรี่มันจะน้อยกว่า
เนี่ย อ๋อ โอเค
คนลดน้ำหนัก
สำหรับ <laughs> อย่าพูดเรื่องลดน้ำหนักมันเน้นจังเลย <laughs> นี่นี่เดี๋ยวนางก็จะเทลง
อืม
โอ้ ว้าว เอานั้นเขี่ยลงอีกเสียดาย
เสียดายเนาะ
หรือเอานมราดใส่ตรงนั้น
เอา
เออ
เออเอานี้ใส่อีกนิด
เออเออ เสียดาย อันนั้นคืออะไรนมร้อนหรือว่าอะไร
เออ นมที่เหลือเมื่อกี้อะค่ะ
อ๋อ เอาช้อนไหม เดี๋ยวพี่เอาช้อนให้ขวดขวด
ไม่เป็นไรนะ
โอเค
พอละ ใส่ไปเลยมันเหลือเสียดาย
แล้วเธอ อ๋อหวานไหมเนี่ย นี่อันนี้ทำเป็นมัทฉะเย็นนะคะ เดี๋ยว Tukta จะให้ดูที่ร้อนที่นางทำให้ Tukta ดื่ม นี่ฝีมือมากคนเรา เอาเช็คเช็คหน่อยสิ <laughs> เช็คสะโพกซ้ายขวา <laughs> อุ้ยเมื่อตอนสมัยนางแบบเมื่อก่อนนะคะ ตอนที่นางยังไม่มีลูกนะสวยมากเหมือนดาราเลยนะคะ
อ้าวโอ้โหแล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่ <laughs> นี่
อืม
ไม่หวานมากใช่ไหม ออกมันๆโอ้เดี๋ยวจะให้ดูอันร้อน
อืม
thank you หลาย อันนี้ที่จริงอันนี้เขานางทำเป็นแบบรูปใบไม้ให้สวยแล้วนะคะ แต่ว่า Tukta ดื่มไปแล้วนะคะ เนี่ยรอยดื่มก็เลยแบบว่า อันนี้เป็นมัทฉะร้อนนะคะ นางทำให้แบบ สุดยอดอร่อย นี่ค่ะเดี๋ยว Tukta จะ อือหือ อืมอร่อยมากเลยเข้มข้น